สวัสดีจ้า ยายเจ้มาแล้วจ้า สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่านนะคะ เรามาดูกันนะจ้าว่าเลขดับของคลิปยายเจ้งวดนี้จะมีตัวไหนบ้างนะจ๊ะ จ้า เรามาดูก่อนว่างวดที่แล้วผลงานยายเจ้เป็นยังไงบ้างนะคะ งวดที่แล้วของวันที่หนึ่งเมษาใช่ไหมจ๊ะรางวัลที่หนึ่งออกอะไรคะ หก หก เก้า หก แปด เจ็ด ถูกต้องไหมจ๊ะ เรามาดูกันนะจ๊ะว่าสองตัวบนของยายเจ๊ที่ให้ไปคือเลขดับ ต้องไม่มีนะจ๊ะ แปดเจ็ด เรามาดูกันว่า แปดเจ็ด มีไหมนะคะ เลขดับที่ยายเจ๊ให้งวดที่แล้ว หนึ่งเมษายนหกแปด นะจ๊ะ สองสองแปดแปด สามสองแปดหนึ่ง แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะจ๊ะ ไม่มีนะคะ เราไปดูแผ่นต่อไป แผ่นตัวไปแผ่นนี้ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะจ๊ะ มีไหม หกสองเจ็ดแปดแปดเจ็ด มีค่ะ แปดเจ็ด คลิปเลขดับของยายเจ๊คือเลขที่ไม่ออกนะคะถ้าออกแสดงว่ารอบนี้ยายเจ๊ตก เป็นงวดแรกที่พลาด ปีนี้งวดที่จะออกงวดหน้านี้เป็นงวดที่แปดของปีนี้นะคะ ยายเจ๊ให้มาแล้วเจ็ดงวดไม่พลาดนะคะ เพิ่งพลาดครั้งนี้เป็นครั้งแรก บันทึกร่วมกันค่ะ ว่าทั้งปี ยี่สิบสี่ งวดยายเจ๊พลาดกี่ครั้ง สถิติยายเจ๊ทั้งปี ยี่สิบสี่ งวดไม่เคยเกิน สาม ครั้งนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบันทึกร่วมกันครั้งที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่าครั้งต่อไปคืองวด สิบหก เมษายน เลขดับบนของยายเจ๊สองตัวบนนะจ๊ะ มีตัวไหนบ้างที่จะไม่ออก หกหนึ่งนะ แปดสาม แปดแปด ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าแปด ยังมีอีกนะคะ แปดหนึ่ง แปดหก สามหนึ่ง สามหก หกสอง หกห้า หกหก และหกเก้าค่ะ แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะ เฉพาะตัวตรงนะจ๊ะ ทั้งหมดยายเจให้ทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะจ๊ะ สิบเก้า ตัว เฉพาะตัวตรงนะ สิบเก้า ตัวจ้า ยังมีอีกนะ ยังไม่หมดค่ะ เราไปดูแผ่นต่อไป แผ่นนี้ ยายเจ๊จะให้ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ มีตัวไหนบ้างมาดูกัน ศูนย์เจ็ด กับ เจ็ดศูนย์ นะ ศูนย์แปด กับ แปดศูนย์ เจ็ดแปด กับ แปดเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก ค่ะ แผ่นนี้อีก แปด ตัว เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด งวดนี้ยายเจให้ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะคะ ยี่สิบเจ็ด ตัวที่เป็นเลขดับ แผ่นนี้ตัวตรงบวกกับนะ ต้องเขียนกำกับนะจ๊ะ จะได้เข้าใจตรงกันค่ะ ตัวนี้คือ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สิบหก เมษายน ว่ายายเจ๊คลิปเลขดับ เลขแม่นๆที่จะไม่ออกในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้ ยังแม่นๆปังๆเช่นเดิมหรือไม่จ้า สวัสดีค่ะ